ถ้าชื่นชอบนะครับ สามารถติดตามได้นะครับ โดยกดที่ช่องค้นหานะครับผม แล้วพิมพ์คำว่าโต้งออนไลน์ได้เลยนะฮะ พิมพ์เข้าไปแล้วนะครับ จะเข้ามาที่หน้านี้ครับ มาที่ช่องผมนะครับ หรือกดไปที่วิดีโอก็ได้นะครับ กดมาที่ช่องนะครับ ก็จะเข้ามาที่นี่เลยครับ หน้าตาแบบนี้ มีปุ่มสีแดงให้ฝากกดติดตามได้เลยนะครับ และมีรูประฆังให้สามารถคลิกเข้าไปที่กดรูประฆังนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดนะครับผมในเรื่องของการอัปเดตของผมนะครับ one two three สวัสดีครับ ผมโต้งออนไลน์ง่ายแค่คลิกครับ มีน้องๆสอบถามกันมาเยอะแยะเลยนะครับว่าพี่ครับ พี่บันทึกหน้าจอมือถือนะครับ ใช้แอปอะไรนะครับ นี่เลยฮะ เอ แซด Screen Recorder นี่ฮะนี่ฮะตัวนี้ฮะปึ้งตัวนี้ครับผมชอบมากๆครับ ก็ใช้แอปนี้มาตลอดนะครับ แล้วก็ผมใช้เป็นแบบพรีเมียมด้วยนะฮะเขามีทั้งพรีเมียมแล้วก็แบบฟรีนะครับ ไม่ต้อง root นะฮะตัวนี้นะครับ อีกแอปพลิเคชันหนึ่งคือตัวนี้ครับ ผมมีแนะนำสองแอปพลิเคชันแล้วแต่คุณชอบนะครับ มีตัวนี้ด้วยนะครับหนึ่งตัวผมก็เคยใช้ครับ แต่ผมมาเจอตัวนี้ ผมชอบตัวนี้มากกว่านะครับ ผมก็เลยใช้งานนะฮะ
เอามาเลยครับ เรามาเริ่มดูวิธีการใช้งานนะครับ ผมจะอธิบายอย่างช้าๆนะครับ แต่ไม่ช้ามากนะครับ คลิกเข้าไปนะครับ แล้วจะมีปุ่มกลมๆเนี่ยครับอยู่ด้านข้าง คลิกเข้ามาแล้วเนี่ยฮะ ปุ่มด้านล่างสีเขียวรูปกล้องก็คือโชว์หน้าเราขณะถ่ายภาพนะครับ ผมจะลองกดให้ดูนะฮะ ตึ๊กเข้าไปนะครับ ก็จะมีหน้าเรานะครับเป็นจอ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของฟังก์ชันพรีเมียมเท่านั้นนะครับ ที่สามารถใช้งานได้นะครับ นี่ครับก็จะมีจอของเราพูดเวลาที่เราอัดหน้าจอมือถือนะครับ มีจออยู่ด้านข้าง เช่นใครจะ cast เกมอะไรเงี้ยฮะ ก็จะมีเราก็ทำ action ได้ในการที่จะ cast เกมนะครับ ไปพร้อมๆกับเกมอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับน้องๆที่จะ cast เกมนะฮะ ถ้าไม่มีก็กดปิดไปก็จะปิดไปนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันอีกตัวหนึ่งครับ ถัดมานะฮะ นี่ครับ อันนี้จะเป็นที่เก็บไฟล์ต่างๆ ที่เราใช้ในการอัดนะครับ เมื่อเราอัดแล้วนะครับ เราสามารถที่จะดูไฟล์ในนี้ได้เลยนะฮะ คลิกเข้าไปนะครับ นี่ครับ ก็จะมีทั้งวิดีโอนะครับ แล้วก็มีภาพนะครับ ที่เรา capture หน้าจอไว้นะครับ นี่ครับ อันนี้คือผม capture เป็นตัวอย่างไว้หนึ่งภาพนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูฟังก์ชันถัดไปครับผม ตัวตรงกลางนี้นะครับ เป็นฟังก์ชันในการอัดหน้าจอแล้วครับ พอกดเข้าไปก็นับ หนึ่ง สอง สาม ก็อัดได้เลยนะฮะ สีเขียวด้านบนเป็นการถ่ายภาพหน้าจอนะครับ ส่วนด้านบนสุดสีฟ้ารูปเฟืองคือการตั้งค่านะครับ เดี๋ยวเข้ามาดูเลยนะครับ ในการตั้งค่าครับว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ คลิกเข้ามาในการตั้งค่านะครับ เลื่อนลงไปนะฮะ ว่ามีอะไรน่าสนใจนะครับ อันนี้คือพวกความละเอียดกับจำนวนเฟรมต่อวินาทีนะครับ ผมเซตตามนี้แหละครับ ต่อมาก็จะมาดูในเรื่องของโลโก้นะครับ และข้อความนะครับ ตัวนี้ที่เราน่าจะได้ใช้นะครับ อันนี้ผมจำไม่ได้ว่าพรีเมียมหรือเปล่านะครับ เพื่อนๆลองกดไปลองใช้งานดูนะครับ พอคลิกเข้ามาแล้วนะครับ คลิกที่แสดงโลโก้นะครับ นี่ครับก็จะมีขึ้นมานี่ อันนี้ผมทำโลโก้ไว้นะครับ เวลาที่เรา ถ่ายภาพหรืออัดหน้าจอนะครับ ก็จะมีโลโก้ของเราติดอยู่ตลอดเลยนะฮะ นี่ครับ ทุกเฟรมนะครับเขาก็แตะติด กับวิดีโอเลยนะครับ ถ้าเราไม่ต้องการนะครับ เราก็คลิกไปที่ตั้งค่าแล้ว เราก็เลื่อนลงมานะครับ แล้วก็สามารถที่จะติ๊กปิด ของเขาได้เลยนะฮะ นี่ครับ การแสดงโลโก้แล้วก็ปิดปึ๊บเข้าไปก็ได้ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของขนาดบ้างนะครับ สามารถปรับไซส์ได้นะครับ ก็คลิกเข้าไปที่ขนาดนะครับ ใครจะเปลี่ยนภาพก็ไปคลิกที่รูปภาพด้านข้างนะครับ ข้างบนนะฮะของขนาดก็จะเปลี่ยนภาพได้ อันนี้จะเป็นการเปลี่ยนขนาดนี่ครับ ผมชอบประมาณนี้ ก็กดตกลงไปนี่ครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับอ่านี่เราก็จะปิดเราก็ปิดไปนะครับ ก็ไม่มีนะครับ อีกตัวหนึ่งเป็นการแสดงข้อความนะครับ บนวิดีโอเราสามารถจับ move ได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะพิมพ์เขียนเราต้องการคำไหนเราก็สามารถพิมพ์ได้ในนี้ข้อความคลิกเข้าไปนะฮะ แล้วกดเข้าไปเลยนะครับ เสร็จแล้วก็กดตกลงไปนะครับ ถ้าไหนที่เรา โอเคกับข้อความแล้วนะครับ ถ้าเราไม่นั่นเราก็ปิดไปนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาดูฟังก์ชันในการอ่านนะครับ ผมคลิกเข้าไปปุ๊บนะครับ แล้วแต่นะครับว่าเราจะเซตให้เขานับ หนึ่ง สอง สาม เริ่มหรือเปล่า ถ้าไม่เซตก็คลิกเข้ามาแล้วก็อัดหน้าจอได้เลยนะครับ ไฟล์ในการอัดนี่ครับ ก็ไปเก็บไว้ในแกลเลอรี่ได้นะครับ เราหาในแกลเลอรี่ก็ได้นะครับ มาที่โฟลเดอร์ เอ แซ Recorder นี่ครับ เรียบร้อยนะครับ ในการใช้งาน สำหรับวันนี้นะครับ ผมจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ครับ ผมโต้งออนไลน์ง่ายแค่คลิก ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามได้นะครับ เพื่อจะไม่พลาดนะครับ ผมจะอัปเดตเรื่อยๆครับผม